ดีไซน์อะไรขึ้นมาหน่อย
ปากหรืออะไรลูก
นะครับ เพราะของเขาใช้ไม่ได้เลย แล้วก็ไม่สวย แล้วขอให้เราเอ่อเสยขึ้นไปให้เห็นตึกไอ้ที่โลโก้โลโก้ของคำว่าธีรไทยบนตึกเขา ด้านหน้าฮะแค่นั้นเอง เนี่ยถูกต้องนะ นี่ก็อันอันหนึ่ง
ตกฝนตกฝนตกฝนตก
ครับ ได้เลย อืม ไม่เอาละ
เอา <laughs>
อืม
ดูที่ไปกินอะไรมา
ในห้อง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 ประชุมใหม่นั่นอัดเจ้าหน้าที่ของเขาไปเต็มที่พื้นที่
กินอะไร ไปกัดกระดาษมา
ครับ
ไข่เจียวกัดกระดาษมาฮะ
ก็ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแต่ประชุม
โอ้ย โอ้ย
อ่า
โอ้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ไข่เจียวซน
ย้ายมาอีกตึก
ไข่เจียวกัดกระดาษมาฮะ ไข่เจียวจะกินกระดาษฮะ ไข่เจียวซน ซนลูก โอ้ย ทำไมพื้นมันยวบยับยวบยับ เจ็บเจ็บเล็บยาว ไข่เจียวเล็บยาว
ใช่ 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 อืม อืม
อันนี้ เราไปกัดอะไรมาลูก
ครับ ครับ ใช่
ไม่ยอมปล่อยเลย กัดกระดาษกัดไม่ปล่อยเลย
อืม อืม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 ถูกต้อง ครับ ก็มีรูปฮะรูปที่เคยแจ้งให้ไอ้รูปที่แปะผนัง
ไข่ ไข่เจียว ไข่เจียวชอบมิกกี้เมาส์ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่รูปที่แปะที่ผนัง
หลุยส์วิตตองไข่เจียวก็ชอบ
รูปที่ส่งมาแล้วนั่นใช้ไม่ได้มันเป็นรูปเก่าๆรูปเห็นแล้วล่ะเอาเผื่อไว้ก่อน
ไข่เจียวชอบ
รูปที่แปะที่ผนังก็คือผนังตรงนั้นน่ะถ่ายรูปเลย
ชอบหลุยส์วิตตอง มิกกี้เมาส์ครับ
ใช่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 เป็นรูปเก่าๆที่แปะผนังเลยเราจะจัดเฉดจัดอะไรหน่อยให้เป็นรูป
เอา
เห็นแล้ววันนั้นดูแล้วเห็นแล้วก็ธรรมดามาก
ไข่เจียวจะเข้ารูเดิมแล้วฮะ
อืมเผื่อจะไปใช้ตอนเปิดไงที่อย่างที่เราแจ้งให้ทราบว่าเราจะใช้พวกนี้แทรกเข้าไปเพื่อพูดถึงอดีตของเอ่อธีรไทยอะครับอืม และ part เนี่ยที่เราจะถ่ายค้างไว้เนี่ยก็คือเป็น part ของส่วนใหญ่จะเป็นคน การปฏิบัติงานการร่วมมือการตั้งใจทำงานแล้วก็เทคโนโลยีของเขา เพราะก่อนหน้านั้นที่เราไปจัดกันมาก็คือเป็นเอ่อตัว product ใหญ่ตัวห้าร้อย ตัวโรงงาน เออถ่ายหมดแล้วแล้วก็ตัวโดรนอีกอะไรอย่างเงี้ย พรุ่งนี้พี่จะแวบเข้าไปดูฟุตนิดนึงเพราะว่าจะไปดูที่ว่ามัน จำไม่ได้ละจะได้มาเรียงเรียงเรียงแล้วก็ แล้วก็วันที่เราถ่ายจะได้นึกออกผสมเข้าไปแต่สี่สี่หัวข้อใหญ่นี่คือถูกต้องแล้วก็คือตามแผนที่เราวางไว้คำถามของพี่คือเขาเตรียมให้เราครบทุกอย่าง อืม อืม ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง แล้วก็รู้สึกว่าเราจะถ่ายวันนั้นมีวันเกิดใช่ไหมแม่ลูกวันเกิด อะไรวะ ใช่ไหมวันเกิดเป่า ที่ห้อง
เออ
ด้วยอะไรเงี้ยอืม ที่ขาดก็คือก็คือเรื่องของ
เออหนาว
part พวกเนี้ยแล้วก็จริงๆเนี่ย เรียงแล้วก็ตัดได้เลยผมว่าตัดได้เลยด้วยจบ วันเกิดถ่ายไปแล้วนี่ อืมที่มีรู้สึกมีแม่กับลูกในห้องจัด สวยงามเลยล่ะเออแทนที่บอกว่าเป็นเออเป็นเป็นแบบ เป็นแบบ เออ มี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 เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูโปรเจกต์มีมีจำได้ที่นัดจะจัดห้องยกโซฟาอะไรที่อย่างจำไม่ได้ ประมาณเนี้ยแล้วสุด เออที่มีไฟกระพริบมีอะไรด้วยอะนะ อืม อืมใช่ถูกต้อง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  ก็ก็ก็ขอความร่วมมือให้เขา plan ตามนี้แล้วกันเพราะว่าไอการถ่ายล่ะเราไม่ยากอยู่แล้ว เดี๋ยวพี่ดู mood and tone อีกทีอะ ประมาณเนี้ยอืม ก็ไม่มีอะไรก็ถ้าเขาจัดตามนั้นก็ไม่มีอะไรก็ตามนั้นก็แค่ อ๋อได้เลยได้เลยอ่ะ ครับแล้วยังแล้วยังไงต่อเราจะสวอปกันยังไงอ่ะ หืม อ่ะได้ไม่ ไม่มีได้ได้ อันนี้ก็ไม่เคย
คายออกมาเดี๋ยวนี้นะ ต้องเอาอาหารล่อ ต้องเอาอาหารมาล่อไข่เจียวแล้วเนี่ย
เออแล้วเขาอยากได้เราแล้วเราเราต้องการความปลอดภัยจากเขาเปล่า
จะได้คายกระดาษออกมาลูก แล้วแม่ไปหาขนมก่อน หาขนมมาล่อไข่เจียวกัน โอ้ฝนตก ฝนตกค่ะเพื่อนๆ
อืม
จะได้คาย
ไป นัดประมาณเนี้ยนัดทั้งหมดการถ่าย
ลูกอะ
เออเออ
เออได้คายกระดาษออกมานะ เจียว คายกระดาษออกมาแบบนี้ลูก คายกระดาษออกมา กระดาษออกมาลูก เดี๋ยว คายกระดาษออกมาเดี๋ยว คายกระดาษออกให้แม่หน่อย
อ่ะเดี๋ยวพี่ส่งหลักฐานรูปถ่ายที่ทำไปฉีดมาให้ เออมีครับคือ งานนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยมันตัดเลยหรือเปล่าหรือว่าต้องรอคิวอื่นๆก่อนหรือยังไง
เจียวเจียวคายกระดาษลูกคายกระดาษ
อ๋อ อ๋อครับ
คายกระดาษออกมาเร็วเร็วเร็ว ดูดู
ครับ
ให้ขนมมันเนี่ยขนมมัน
โอเคได้ได้เลยได้ โอเค อ่ะได้ได้ ครับผมไม่มีอะไรครับตามนี้ครับไม่มีอะไรเลย
ดูดื้อ ดื้อดื้อ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ดื้อ ไป ขายลูกขาย งับกระดาษเข้าไปไม่ยอมคาย แม่จะทำยังไงกับเจียวดีฮะ เนี่ยอะไรพื้นนี่ต้องกวาดทุกวัน พื้นนี่ต้อง กวาดต้องถูทุกวัน ไม่งั้นเด็กตัวนี้มันจะชอบกินของที่หล่นบนพื้น กินไปทั่วเลย ผ้าเพ้อก็กัด จะทำยังไงกับเด็กตัวนี้ดีนะ
พ่อยังไม่ได้นอนเลยใช่ไหมเนี่ย
นอนแล้ว ตอนแม่นวดให้นอนเป็นชั่วโมงเลย
ฮะ
พอหลับเป็นชั่วโมงเลย ตอนแม่นวดให้
เดี๋ยวมานี่มา
ไปหาพ่อไป ไปให้พ่อเอากระดาษออกค่ะ ตอนเจ้าไปหาพ่อก็ทำงานจุ้ง นี่เจ้าจะเดินไปหาพ่อละฮะ ไปละไปหาพ่อละไป พ่อเรียกคำเดียว วิ่งปูดไปละวิ่งปูดไปละพ่อเรียกคำเดียว พ่อเรียกคำเดียวพ่อเรียกเจียวคำเดียว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาหาพ่อโอ้นู่นนะ ไปละ แม่ปิดละ กับแม่คงเบื่อเนาะ <laughs> กับพ่อ กับพ่อเนี่ยแบบว่าเชื่องใช่ กับแม่นี่ดื้อเพราะว่าเบื่อแม่แล้ว
เออ
เจ้าดื้อจะเบื่อแม่เจ้าดื้อกับแม่ กับพ่อเจ้าไม่ดื้อ เพราะเจ้าไม่เบื่อพ่อฮะ เดี๋ยวจะนานๆเล่นกับพ่อทีหนึ่งฮะ พ่อจุ้งงาน พ่อจุ้งงานนะ ส่วนแม่ไม่ยุ่งงานไม่ยุ่งกับเจียวจะเบื่อแม่แล้ว แทบจะไม่ใช่ลูกแล้ว แทบจะเป็นเจ้านายฉันแล้วแกเนี่ย ฉันแทบจะไม่ใช่แม่เธอแล้ว ฉันแทบจะเป็นทาสเธอแล้ว ไอ้เจ้าเต่าอ้วนอ้วน เต่าอ้วนอ้วน <laughs> ไม่ไปดีกว่า ไม่เบื่อ เบื่อเต่าตัวนี้จังเลย เบื่อมากด้วย ไว้ไว้ไว้ตกนะลูกตกตกตก <laughs> กล้าลงมาไหมจ๊ะ ไม่กล้า ไอ้อ้วนเอ้ย พื้นสกปรกแม่ทำความสะอาดก่อนแม่ถึงจะปล่อยน้องลงมาได้นะคะ เห็นไหม ถ้าแม่ไม่ทำความสะอาดพื้นนางก็จะ งับ นางก็จะกิน ตอนนี้ก็คาบกระดาษไว้ยังไม่ยอมปล่อยเลยค่ะ แม่ก็เลยต้องให้น้องอยู่บนเตียงเลยฝนตกอากาศเย็นพ่อลอดขาพ่อไปแล้วจับมาให้หน่อย ลูกตกเตียงนะพ่อนะ เฮ้ยไอ้อ้วน
อืม หนักแล้ว